ช่วงปฏิบัติการรัก
โอ้สวัสดีนักศึกษา
น้องๆแต่ละคนคึกคักขมักเขม้นในการเรียนจริงๆสมกับปรัชญาของที่นี่เลยทีเดียว
Mission of Love ครับ
แม่เรียนก็ตั้งใจพักก็ทำการบ้านสู้ตายขนาดนี้แต่ไม่รู้ว่าน้องๆที่มาร่วมปฏิบัติการรักของเราจะตีโจทย์รักได้หรือไม่ ตามลุ้นตามเชียร์กับสองคู่หูชูรักโน้ตภูมิกันเลยครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บอกกันให้ชื่นใจหน่อยค่ะว่าเราแวะเวียนมาที่โรงเรียน
โรงเรียนสีฟันนั่นเองครับพี่โน้ตครับ
สีกันค่ะ
อันรู้แล้วนะเขามาหลายนิดแล้วก็จำได้ วันนี้เลยมาพูดคุยถกเถียงกันเรื่องอะไรครับพี่โน้ตครับ
เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเรียนนะคะเราจะเลือกปรึกษาใครดีระหว่างครอบครัวหรือแฟนค่ะ
ทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่า
ดีค่ะ
ทีมฝั่งพี่ก่อนเลย ดูหน้าตาแล้วไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ3 2 1เชิญครับ
Family โอ
โอ้
ทีมนี้ยิ่งไม่ธรรมดาครับพี่โน้ตครับ
ถอดแว่นทำไมคะ ใช่แล้วค่ะงั้นเรามารู้จักกับทีมนี้กันเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวเลยค่ะ
ก็คือ
ลีลาเขาสังเกตด้านล่างให้ดี
ใช่มันเหวี่ยงสะโพกนิดๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
กัปตันทีมครับ
กลางเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ อย่าเพิ่งล้างเส้นกัน
ศึกแย่งชิงความสวยมันเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชม พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เปิดแผ่นป้ายครับ ถ้าเกิดน้องเตยมีปัญหาปรึกษาแฟนถ้ามิคาเอลมีปัญหาปรึกษาครอบครัวนะครับ
ครอบครัวค่ะ
กัปตันทีมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ลุยกันเลย
ไปด้วยเลยค่ะ เดินไปเลยเต้นไปด้วยสวยๆ
แค่เปิดตัวแต่ละทีมก็แรงสักขนาดนี้เห็นทีตอนปะทะฝีปากจะแรงได้อีกนะเนี่ยระหว่างทีม Family กับทีมกระโห้โต้คลื่นทีมไหนมีเหตุผลเด็ดกว่ากันมาเซิร์ฟตอนระดมสมองกันก่อนครับ
หัวข้อเราวันนี้คืออะไรสิงโต
ครอบครัวกับแฟนปรึกษาใครดี
แล้วของเราวันนี้คือปรึกษาใคร
ก็แฟนค่ะ
ทำไมเลือกปรึกษาแฟนน่ะ
การแต่งตัวอะไรเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกับแฟนเข้าใจกว่า มีที่ปรึกษา มีที่คนพาเที่ยวที่แบบที่เข้าใจเราที่ไม่ใช่เดินสวนสาธารณะอาจจะไปเดินสวนจตุจักรแฟชั่นอะไรอย่างนี้ โปรดเมตตานะคะ ขอคะแนนจากทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะสิงโตค่ะ
ผู้ชมขอตัวนะผมขอสอนน้องเขาอย่าไปแอบดมเนี่ยดูดิ มึนพูดช้า ช่วยเพื่อนคิดได้แล้วดูดิ
เวลาเรามีปัญหาทางเรื่องรักเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ตามมักจะปรึกษาใครเป็นคนแรกเลยคะ
ปรึกษาคุณแม่ค่ะ
ปรึกษาคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
คุณแม่เหมือนผ่านประสบการณ์มาก่อนเราก็จะให้ข้อคิดที่ดีกว่าค่ะ
เรามีไม้เด็ดอะไรไปสู้กับอีกทีมหนึ่งบ้าง
ต้องรอดูนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
กัปตันทีมขึ้นมาเป่ายิงฉุบดูว่าใครจะได้เริ่มก่อน ยันยิงยาวปากกระเป๋าเย่ เจ้ ศึกนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แฟมิลี่ขึ้นก่อนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เลยค่ะ
เราคง ไม่เอาเรื่องแบบความลับเงี้ยไปบอกพ่อแม่เพราะว่าถ้าพ่อแม่รู้อาจจะเสียใจได้ก็เลย คิดว่าการปรึกษาแฟนน่าจะดีกว่าครอบครัว
เรื่องที่ปรึกษาพ่อแม่ไม่ได้เราก็สามารถปรึกษาแฟนได้นะคะพ่อแม่นี่หัวโบราณไม่ทันสมัยค่ะไม่เหมือนวัยรุ่นอะไรที่แบบว่าพึ่งพาพ่อแม่ไม่ได้เราก็มาพึ่งพาแฟนถ้าพึ่งพาพ่อแม่เมื่อไหร่จะโตอะคะ
ปรึกษาแฟนมันก็ดีนะคะเป็นที่ปรึกษายามเหงามีเพื่อนคุยเวลาเรา เครียดจากอาจารย์ดุอย่างอาจารย์ตรวจผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครียดมาก็โทรบอกแฟนว่าเนี่ยโดนตัดผมนะตัวเองล่ะก็เกรียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็พึ่งพากันได้ <laughs> ก็เป็นที่ปรึกษาทุกๆอย่างเวลามีปัญหาขัดสนเรื่องเงินยืมกันได้แต่ก็ระวังโดนทวงเวลาเลิกกัน
ทีมของคุณจะสู้ทีมของผมได้หรือเปล่า
แน่นอนว่าทีมนี้เขาบอกว่าเขาโต้คลื่นกันมาเลยทีเดียว
ยังไง
งั้นไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะกระโฮโต้คลื่นค่ะ
ครอบครัวเนี่ยรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ส่วนแฟนเนี่ยรักเราเพราะว่าอยากได้ตัวเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จริงไหม ขอเสียงหน่อยแล้ว รักจริงแบบไม่โกหก แฟนเนี่ยปิ้นปั้มตลอดพ่อแม่มีประสบการณ์มากกว่าเราอาบน้ำร้อนมากกว่าเราจริงไหมจ๊ะ ปรึกษาแฟนก็สบายใจเหมือนกันแต่ว่าปรึกษาครอบครัวเนี่ยมันสบายใจยิ่งกว่าไงจริงไหมจ๊ะขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
มา present หรือมาปลุกม็อบวะเนี่ย ถึงเวลาพี่ออกโรงแล้วไหมน้องโน้ต
ค่ะ ไม่ต้องหล่อมาก เดี๋ยวน้องๆสลบ
ขอบคุณนะมีขำเอื้ออาทรให้พี่ด้วยอ่ะ คุยด้วยเลยดีกว่าเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนคือเคลียร์กันเองเลยหรือปรึกษากับครอบครัวเรา
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวเหรอ
เพราะว่าพ่อกับแม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวส่วนตัวอะไรเงี้ย
ก็คุยกันได้ค่ะ เปิดเผยกับพ่อกับแม่
ทะเลาะกับแฟนไม่เข้าใจกับแฟนเลยปรึกษาใครปรึกษาแฟนหรือปรึกษาครอบครัว
ไม่รู้ว่าไม่เคยมีแฟน
ลองใช้จินตนาการดิครับ
ปรึกษาครอบครัวฮะครอบครัวผมรับได้ทุกอย่างครับ
พี่เห็นหน้าตาแล้วพี่เชื่อว่าครอบครัวเรารับได้ทุกอย่าง ครับเป็นเราเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องแฟน เราจะปรึกษาใครมองกล้องดูครับ
ปรึกษาครอบครัวก็พ่อแม่ย่อมเข้าใจมากกว่าเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
มีปัญหาต้องปรึกษา
ครอบครัว
ครอบครัวครับ
ครอบครัวค่ะ
จะปรึกษาใครดีและก็จะได้ข้อคิดเห็นดีๆอย่างไรต้องมาฟังท่านนี้เลยค่ะ คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
ตะกี้นี้ผมนั่งมองนะครับระหว่างที่น้องอภิปรายทั้งหลายเนี่ยผมนั่งมองถ้าเกิดมีปัญหาที่สำคัญมากๆเนี่ยน้องๆจะปรึกษาครอบครัวถูกต้องไหมครับ แต่ก็หลายต่อหลายคนเนี่ยปัญหาบางเรื่องก็ปรึกษาแฟนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องนั่งมองว่า ระหว่างครอบครัวกับแฟนเนี่ยมันต้องมีจุดเด่น มันต้องมีจุดที่ด้อยกว่าถูกไหมครับถ้าตะกี้เรานั่งมองเนี่ยครอบครัวรักเราจริงทุกคนยอมรับจริงไหมครับ ส่วนแฟนทันสมัยกว่าจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวเราทันสมัยด้วยแต่กี้น้องคนหนึ่งเขาตอบสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดเราสามารถเป็นที่พึ่งของน้องๆได้เราสามารถตอบคำถามเขาได้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งครอบครัวด้วยเนี่ยเขาจะปรึกษาเราน้องว่าจริงไหมครับ แต่ยังไงก็ตามบางเรื่องหวานหวานแหววแหววมันก็ปรึกษาแฟนมันจะปรึกษาครอบครัวคงไม่ได้ใช่ไหม แต่เรื่องเรียนเนี่ยเราก็ปรึกษาพ่อแม่ถูกต้องไหมครับ สรุปว่า เรื่องไหนที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเราจะปรึกษาแฟนเล่นๆก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ แต่เรื่องสำคัญสำคัญครับปรึกษาคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวดีกว่าเพราะเขารักเราจริงครับ
ตีโจทย์แต่ทุกสัปดาห์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆคุณหมอคุณเก่งแล้วนะครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ปรึกษารายการชูรักชูรสได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
นิ้วเราเนี่ยปลอดภัยที่สุด ถ้าออกไม่ได้ไปพบแพทย์อย่าทิ้งไว้ มีบางท่านที่อายนะคะ ทิ้งถุงยางอนามัยที่หลุดไว้
เป็น ไหมคะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆ